เอาละครับเนาะนะครับประเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามาหน้าพอสมควรนะครับทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ นี่ก็เป็นมือแล้วนะครับมัวนะครับ ผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังผู้ป่วยนะครับอ่าตอนนี้นี่ก็เป็นโอกาสดีของบ้านเราที่เขามีปัญหาเข้าข้องใจอย่างนะครับวันนี้เราก็จะมาถาม เพราะว่าเราฟังอยู่ใน
คิงมั่นใจเหรอไอ้ฟาไอ้นี่มันถ่ายรูปของงามแล้ว
มันใช้ฟิลเตอร์เอาสิ
คิงนั่งดีๆเลย
แล้วมันต่อไปอ่ะ
นะ เข็มที่จะไหน
วันนี้เดี๋ยว อันถ่ายรูปก่อนแล้วก็ให้ฉีด
นะครับ
เขากลัวไป อีป้ามันจะถ่ายรูปของงามมันต้องกลัว คนงามจะถ่ายรูปของงามเพราะว่าเขามันต้องมีมุมไงก็แป๊บ
ครับ